สวัสดีครับ ผมหมอภัทรภูมิ วันนี้หมอก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับมดลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็จะโฟกัสไปที่ในโพรงมดลูกครับ ครั้งที่แล้วหมอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอกของมดลูกไปแล้ว ครั้งนี้เราลึกลงไปคุยถึงเรื่องในโพรงมดลูก โพรงมดลูกก็เป็นที่ที่เด็กมาฝังตัวนะครับ และให้เกิดการตั้งครรภ์ ตัวโพรงมดลูกเองเนี่ยตรงขอบของโพรงมดลูกก็จะประกอบด้วยเยื่อบุโพรงมดลูก ซึ่งตอนที่หลังมีรอบเดือนไปแล้ว เยื่อบุโพรงมดลูกก็จะเริ่มหนาขึ้นมาตามลำดับ จนกระทั่งเวลาที่มีไข่ตกก็จะเป็นช่วงเวลาที่โพรงมดลูกหนา มากที่สุดนะครับ หลังไข่ตกไปแล้ว โพรงมดลูกก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้าเกิดการตกไข่นั้นปกติดี สองสัปดาห์หลังจากโพรงมดลูก หนาแล้วเต็มที่ โพรงมดลูกก็จะหลุดร่วงออกมาเมื่อฮอร์โมนจากรังไข่มีขนาดมีระดับที่ต่ำลง หลุดลอกออกมาเป็นรอบเดือน ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นที่โพรงมดลูก ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับรอบเดือนได้ เช่นปกติเรามีรอบเดือน ไม่มากใช้ผ้าอนามัยวันละประมาณสักสองผืนสามผืนก็อาจจะต้องใช้ผ้าอนามัยมากขึ้น หรือปกติแล้วมีรอบเดือนครั้งหนึ่งประมาณสามวันห้าวันก็อาจจะนานเกินกว่าเจ็ดวันขึ้นไป หรือบางครั้งก็มีกระปริดกระปรอยตลอดรอบเดือนก็เป็นได้ หรือในสตรีที่เข้าสู่ วัยหมดประจำเดือนไปแล้ว กลับมีเลือดออกผิดปกติอีก สิ่งต่างๆเหล่านี้ เราต้องไปนึกถึงในโพรงมดลูกด้วยครับว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดเลือดออกผิดปกตินี้นะครับ สาเหตุที่เจอได้บ่อยๆ ก็อาจจะเป็นได้ตั้งแต่ เนื้องอกของ มดลูกซึ่งอยู่ในโพรงของมดลูกเอง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกันกับคลิปที่สองอันนั้นนะครับ นอกจากเนื้องอกของโพรงมดลูกแล้ว เยื่อบุโพรงมดลูกเองก็อาจจะมีการพัฒนาของเซลล์มากกว่าปกติ ยื่นออกมาเป็นติ่งเนื้อขึ้นมาได้ ภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า polyp นะครับ ติ่งเนื้อพวกนี้นี่ก็ก่อให้เกิดการที่มีเลือดออกกระปิดกระปรอยได้ โอกาสที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นถึงขั้นเนื้อร้ายค่อนข้างน้อยนะครับ งั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็มาจากเรื่องเลือดออกผิดปกติซะมากกว่า รวมทั้งในติ่งเนื้อที่มีขนาดโตมากๆ เช่นสักประมาณ สิบ สิบ มิลขึ้นไป หรือ หนึ่ง เซนติเมตร ก็อาจจะมีผลต่อการฝังตัวของตัวอ่อนทำให้มีเรื่องของมีบุตรยากได้ด้วย นอกจากเรื่องของเนื้องอกของมดลูกชนิดที่เป็นกล้ามเนื้อของมดลูกแล้ว เนื่องจากติ่งเนื้อของโพรงมดลูกแล้ว ยังอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกันกับพังผืดที่อยู่ในโพรงมดลูกด้วย ซึ่งพังผืดในโพรงมดลูกเนี่ยก็จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนั้นมีคุณภาพที่ผิดปกติ หรือมีพื้นที่ในโพรงมดลูกที่น้อยกว่าปกติทำให้มีเรื่องของเลือดประจำเดือนออกมาน้อยกว่าปกติหรือไม่มีเลย หรือใน คนที่ต้องการจะมีบุตรก็อาจจะทำให้มีบุตรยากขึ้นเนื่องจากว่าพื้นที่ที่ของการฝังตัวในโพรงมดลูกนั้นมีปัญหาจากการที่มีเยื่อมีพังผืดในโพรงมดลูก พังผืดในโพรงมดลูกอาจจะเกิดจากการเรื่องของการอักเสบติดเชื้อก็เป็นไปได้นะครับหรือเกิดจากการที่เคยได้รับการทำผ่าตัดภายในโพรงมดลูกเช่นการขูดมดลูก บางครั้งบางครั้งนะครับไม่ได้ว่าเกิดทุกครั้งก็อาจจะทำให้มีปัญหาว่ามีเรื่องของการติดเชื้อหรือมีเรื่องของแผลในโพรงมดลูกและทำให้เกิดเป็นการสร้างเนื้อเยื่อที่เหมือนเป็นพังผืดในโพรงมดลูกก็เป็นไปได้ ตัวโพรงมดลูกเอง ถ้ามีการพัฒนาตามปกติก็จะมีเรื่องของหนาตัวและก็การเปลี่ยนแปลงเป็นเป็นรอบเดือนตามปกติแต่ในบางครั้งอาจจะมีการหนาตัวเกินผิดปกติขึ้นมาแล้วไม่ได้มีฮอร์โมนที่ปกติสมดุลเพียงพอที่ทำให้เกิดเป็นรอบเดือนทำให้มีการ รอบเดือนที่ยาวขึ้น เมื่อรอบเดือนยาวขึ้นกว่าปกติเยื่อบุโพรงมดลูกก็จะหนามากขึ้นกว่าปกติ แล้วเมื่อเยื่อบุโพรงมดลูกหนากว่าปกติ การพัฒนาการสร้างเนื้อเยื่อก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ทำให้บางจุดมีเรื่องของเลือดออกได้ก็ทำให้มีเลือดออกกระปริดกระปรอยหรือในบางท่าน มี การพัฒนามากไปถึงจุดที่เป็นเนื้องอกเนื้องอกนั้นอาจจะเป็นเนื้องอกชนิดที่ไม่ดีขึ้นมาได้ซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดมีเรื่องเลือดออกผิดปกติอันนั้นจึงเป็นสาเหตุที่เราต้องไปดูในผู้หญิงที่เข้าสู่วัยกลางคนแล้วมีรอบเดือนที่ผิดปกติมีเลือดออกกระปิดกระปลอยหรือผู้หญิงที่เข้าสู่ ช่วงที่หมดประจำเดือนแล้วและยังมีเลือดออกผิดปกติอีกอันนั้นก็ต้องไปนึกถึงว่าอาจจะมีความผิดปกติที่โพรงมดลูกด้วยนอกเหนือจากการที่มีเนื้องอกหรือติ่งเนื้ออย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น เพราะฉะนั้นการที่จะต้องเข้าไปหาสาเหตุจากการตรวจภายในทำอัลตราซาวด์เพื่อจะดูว่าในโพรงมดลูกมีอะไรผิดปกติหรือไม่หรือแม้กระทั่งการส่องกล้องเข้าไปดูในโพรงมดลูกว่ามีความผิดปกติภายในหรือไม่ก็อาจจะมีความก็ต้องมีความจำเป็นในการที่จะมองหาสาเหตุ การขูดมดลูกคือใช้เครื่องมือเข้ามาแล้วก็จัดการกับภายในโพรงมดลูกเพื่อจะหยุดเลือดแล้วก็เอาเนื้อเยื่อในโพรงมดลูกไปตรวจหรือการส่องกล้องในโพรงมดลูกเพื่อจะไปตรวจแล้วก็ตัดชิ้นเนื้อก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่มีความจำเป็นเพื่อใช้ในการวินิจฉัยและการรักษานะครับ ก็ผมก็จบ การเล่าเรื่องในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ